ดูทางด้านจอก่อนนะครับนี่เรามาดูข้างหลังก่อนนะครับ จอโค้งนะนี่ จอโค้ง โค้งดูให้ดีๆนะจอโค้งอ่ะโอ้โห โค้งสวยฮะโค้งมน <laughs> เอ๊ะเรามาพามาดูอีกช่วงหนึ่งนะฮะหลังจากที่ทีมงานติดตั้งเกือบเสร็จ 100%แล้วนะครับ เหลือไฟสโตบอยู่ข้างบนนะ กำลังติดตั้งอยู่ไฟสโตบน่าจะ4ตัว นะครับ4ตัวด้วยกัน นี่นะครับโอ้ ทีมงานน่า ทำงาน ช่วยกันดีนะครับ ช่วยกันดีนะครับจอ อันนี้จอ 12 เมตรนะครับทีมงานขึ้นไฟสโตบพาดูรอบจอก่อนนะครับโอ้ ดูอะไร <laughs> นี่พาดูจอนี่ อ๋อสวยสวยสวยนะครับผมมารอบนี้สวยจริงๆครับอั่งเปามูวี่อั่งเปาภาพยนตร์ นี่นะครับผมจอ 12 เมตร นี่ อาจจะพูด ไม่หยุดนะครับเพราะพูดไปเรื่อยเพราะว่ามีเสียงเพลงอยู่ฝั่งนู้นเขามีงานนะครับเขามีงานเราก็ต้องพูดแบบนะฮะ จับใจความได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> มาดูฝั่งนี้นะนี่เห็นไหม โอ้จอ โรงจอเหลือขึ้นจอนะครับผมตอนนี้ประดับไฟ นะครับข้างบนนะครับไฟสโตบนะฮะ ไว้ก่อนนะครับผมนี่